พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่เก่าที่เดิม ที่ร้านพ่อบุตร วันนี้มีรถตู้นะครับผม สามคันสามสไตล์สามราคานะครับ มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ มีตั้งแต่เกรด A ถึงเกรด Z เลยนะครับวันนี้ เราขายกันตามสภาพรถมือสองนะครับผม มีหลักหมื่นนะครับถึงแสนกว่าๆนะครับผมสภาพสวยนางฟ้าเลยนะครับคันกลาง รถมือเดียวป้ายแดง สวยมากๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะไล่ไปทีละคันนะครับผม เริ่มจากคันแรกนะครับคันที่เปิดไฟหน้านะครับผมคันแรก เป็นรถตู้หลังคาสูงนะครับคันนี้เราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ส่วนคันที่สองนะครับเราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันที่สามนะครับ ขายอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่อง ห้า แอล นะครับคันที่สาม อ่าคันนี้เป็นหลังคาเตี้ยเครื่อง ห้า แอล นะครับผม คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับปี ปี สองพันสี่ นะครับเบาะสามแถวแอร์เย็นหน้าหลังนะครับ ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับคันนี้ อ่าคันนี้นะคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสี่ เครื่อง ห้า แอล นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับผมคันนี้นะ อ่า อ่าเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวเอาไล่ทีละคันเอาคัน ที่สตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ อ่าคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมขายตามสภาพ คันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะครับเปลี่ยนเครื่องเป็นของนิสสันนะครับ เป็นของนิสสัน ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับเครื่องดีมากเลยนะครับผม รถขับขี่ดีนะครับภาษีเพิ่งขาดปีหกแปดนะครับไม่มีเบาะนะครับผม สีสันเนี่ยครับ ตาม รูปเลยที่รีวิวนะครับผม ไม่มีเบาะนะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องเงียบๆนิ่มๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม เผื่อใครหาเอาไปทำรถแคมป์นะครับผมคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อ่าพัดลมพัดลมเพียบเลยนะครับผม อันนี้เครื่องเงียบมากนะเครื่องสตาร์ทอยู่นะครับผม เครื่องสตาร์ทอยู่นะ นี่ครับผม กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับผม นี่ คันนี้แอร์ระบบแอร์ต้องไปเช็คเอานะครับระบบแอร์มีนะครับผม อ่าเคยเป็นรถรับนักเรียนเก่านะครับเปิดเครื่องให้ดูหน่อยครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูนะครับเป็นเครื่องนิสสันนะครับ เป็นเครื่อง สองพันเจ็ด ดีเซลนะครับลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขับได้ทั่วไทยนะครับผมคันนี้ อ่า โอเค นี่ครับผมฟังเสียงเครื่องนะ พวงมาลัย power นะครับผมพวงมาลัย power เครื่องไม่มีไอนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับคันนี้เครื่องดีมากนะครับเป็นเครื่องนิสสันนะครับ สองพันเจ็ด แจ้งลงเล่มครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยดู คันนี้ก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ประตูก็ปิดสนิทดีนะครับ รถโดยรวมแทบไม่มีผุเลยนะครับคันนี้จะมีผุตรง ซุ้มล้อซ้ายขวานะครับผมอาปิด ปิดประตูให้ดูหน่อย อ่า ปิดเลยประตูปิดสนิทนะครับนี่ ตัวนี้เป็นหลังคาสูงนะครับผม เป็นช่วงสั้นหลังคาสูงนะครับ ล้อแม็กเหมือนกันทั้งสี่วงนะครับผม นี่ไฟลงไฟหน้าติดครบหมดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวติดอยู่นะคันนี้ นี่ครับกระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นี่ ใคร หาเอาไปทำเป็นรถฟู้ดทรัคหรือรถแคมปิ้งนะครับลองพิจารณาดูนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งได้ ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผมกระจกไม่มีแตกนะนี่ กระจกไม่มีแตกสักบานเลย ฝาท้ายเจ้าของเดิมเขายึดไว้นะครับเลยไม่ได้เปิดให้ดูนะ นี่ไฟท้ายแตกนะครับ ไฟท้ายแตก นี่มีที่เหยียบขึ้นนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ไม่แตกนะครับผม อ่ะราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทลองพิจารณาดูนะครับ อ่ะไปดูนางฟ้าอีกคันหนึ่ง คันนี้จดทะเบียนปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับเป็นเครื่อง สอง แอล เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมซื้อเงินสดมานะครับ อ่าดับเครื่องก่อนคันนั้น คันนี้แต่ง วี ไอ พี มานะครับผม รถขับขี่ดีช่วงลงช่วงล่างดีทุกอย่างดีหมดนะครับซื้อไป ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะครับคันนี้เอาไปใช้อย่างเดียว สีเดิมโรงงานคันนี้เจ้าของเดิมบอกว่าสีเดิม ไม่เคยทำนะครับคันนี้ สภาพถือว่าหนึ่งในร้อยเลยนะครับผม ได้เครื่อง สองพันแปด ด้วยนะครับ สองพันแปด ดีเซล กันชนหน้าหลังสวยๆเลยนะครับไฟนงไฟหน้าสวยกิ๊บเลยดู นี่ครับผมเป็นไฟแก้วนะนี่ เป็นไฟแก้วนะครับตรงนี้เป็น สปอตไลท์ด้วยในตัวนะครับรุ่นนี้ คันนี้บอกเลยใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะครับราคานี้ พร้อมโอนให้ด้วยนะครับ สิบหกเก้า นะครับผม ถ้าใครคิดว่าแพงก็ผ่านได้เลยนะครับ ถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับคันนี้ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางมิชลินนะครับทั้งสี่เส้น แอร์นี่หนาวเลยนะครับแอร์นี่เป็นแอร์ไมโครบัสนะครับตัวนี้เป็นแอร์ไมโครบัสนะครับเปิดประตูด้านข้างให้หน่อย เจ้าของเดิมบอกสีไม่เคยทำเลยนะครับ รถยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่คันนี้ แต่ผมว่าน่าจะมีทำตรงกันชนท้ายนะครับเพราะรุ่นนี้มันต้องเป็นสีดำ กันชนท้ายนี่น่าจะทำมานะครับกันชนท้ายกับกันชนหน้านะครับผม แต่รถสวยมากเลยนะครับผมเดิมทั้งลำเลยนะครับ ไฟทงไฟท้ายสวยกิ๊บเลย เครื่องทรงเครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับคันนี้ เบาะ วี ไอ พี นะครับผมนี่เบาะ วี ไอ พี นะ นี่ นี่ครับไฟท้ายสวยกิ๊บเลยของเดิม ตัวนี้แกบอกว่าแกแต่งเป็นไฟท้ายคัสตอมมานะครับ อ่ะปิดปิดปิดให้ดูหน่อยเอาใหม่ อ่า นี่ครับผมไฟท้ายเป็นไฟท้ายคัสตอมนะครับ เอาไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับคันนี้รถขับขี่ดีมากนะครับ อัตราเร่งทุกยงทุกอย่างดีหมดเลยนะครับนี่ ยางมิชลินนะครับอย่างดีเลย อ่า ประตูสไลด์นี่ปิดนิ่มๆเลยนะครับอ่ะปิดให้ดูหน่อย ปิดเบาๆเองนะครับนิ่มมาก นี่อ่าเปิดอีกทีหนึ่ง นี่ครับผมอ่าปิดอีกทีหนึ่งปิดเบาๆ นี่ครับโอ้โห คันนี้สุดจริงครับผมราคานี้ลองพิจารณาดูเอาเปิดอีกรอบดูภายใน นี่ครับยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะครับยางขอบสิบห้านะ นี่ครับ ยางยังเหลือเยอะนะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับผม นี่ครับผมภายใน อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเลยเปิดฟงเปิดไฟ คันนี้เครื่องเสียงติดหมดนะครับเครื่องเสียงกระหึ่มเลยนะครับผม นี่ครับ power สองตัวนะครับเบาะ วี ไอ พี ครบๆเลย เลขไมล์สองแสนห้านะครับคันนี้ผมดูแล้วน่าจะไมล์แท้นะครับ ในเล่มแกซื้อเงินสดมานะครับคันนี้ นะครับ คันนี้ใครได้ไปโชคดีแน่นอนครับ แกทำเป็นแบบว่า เหมือนอ่ารถ รถโดยสารนะเป็นเป็นช่องเก็บของนะครับด้านบน เปิดไฟข้างในหน่อยเนี่ยครับ นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ นะครับไฟติดนะครับ นี่ นี่ฮะ ไฟติดนะ ทีวีมีให้ดูด้วยนะครับผมตามยุคเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ กลางคืนนี่ต้องห่มผ้านะครับเพราะแอร์เย็นมากเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์มานะครับผม อ่า เปิดให้หน่อย อ่าพับเบาะนะครับปึ๊บ รถเพิ่งได้มานะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะนี่ สวยมากนะครับบอกเลยคันนี้ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับภาษีเพิ่งขาดนะครับเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่นะครับภาษีพรบต่อให้ใหม่ รถได้เดิมทั้งคันนะครับหน้าหลังเดิม เนี่ยครับหน้าหลังเดิมสวยกิ๊บเลยคันนี้ เนี่ยครับดูสีดิ สวยมากนะครับผม เสียงเครื่องเงียบมากนะครับผม เดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงโชว์หน่อย อ่าเดี๋ยวให้น้องทีมงานเปิดเครื่องเสียงให้ดูด้วยนะครับ ดูช่ององค์ช่องแอร์สวยกิ๊บเลย เปิดไว้แล้วบอก
ใช่ไหม
อ่าเอาสั้นๆนะเอาดังๆอีกหน่อย
แค่จริงใจกับความต้องการ
เอาอีก
ทำเพราะใจรักจริง
อ่า เอานิดหน่อยนะครับพอละ
นั้น
พอละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เจ็บ
โอเคนะครับเครื่องเสียงดัง ดังดีดังเพราะนะครับ เกียร์นี่เข้าดีเข้านิ่มทุกเกียร์นะครับเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนเฟืองท้ายไม่ดังนะครับผม อ่ารับประกันเลยคันนี้ test มาแล้วขับไปขนส่งมาแล้วนะครับ กระจกดูดูดูยังเป็นของเดิมโรงงานนะครับเป็นกระจกสองชั้น นิรภัยสองชั้นนะครับผม อ่าน็อตไม่มีขยับไม่มีตีงนะครับนี่น็อตไม่มีขยับไม่มีตีง เปิดห้องเครื่องให้หน่อยเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอ่า ดูไฟนงไฟหน้านะครับติดครบหมดนะครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ นี่ครับผมดูป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเป็นป้ายดำนะครับเพราะรถ รุ่นก่อนจะเป็นป้ายดำนะครับไม่ใช่ป้ายฟ้านะเดี๋ยวจะย้ายเข้าขอนแก่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นป้ายฟ้านะ อ่า แอร์เอ้ยเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับรับประกันเลยคันนี้ สวยมากสวยมาก นี่ครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับของเดิมโรงงานนะครับ หน้าปัดเรือนไม้นะครับนี่ ไม้ขึ้นอยู่สองแสนห้านะครับผม อ่า เบรกมือนะครับใช้งานได้ปกติ เบาะสวยเลยนะครับไม่มีขาดนะครับผม มีบ้างเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เนี่ย นะครับ เครื่องเงียบมากอันนี้เปิดแอร์แล้วนะ เปิดแอร์แล้วนะ นะครับเครื่องเล่นใช้งานได้สมบูรณ์นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเลย เนี่ยด้านหลังสวยนะครับ วี ไอ พี อ่าตรงนี้จะมีหลุดไปนิดนึงนะครับผม อ่าแต่โดยรวมเนี่ยครับดูสวยนะ มีม่านบังแดดครบนะครับผม นะครับเบาะ วี ไอ พี สามแถวเลยนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานในครอบครัวนะครับคันนี้คุ้มแน่นอนครับผม ดูครับความเดิมของเขา หนึ่งในร้อยนะครับหรือหนึ่งในพันก็ว่าได้นะครับคันนี้สวยมาก อ่าในเล่มเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อเงินสดมาเลยนะครับ เล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่เคยมีประวัติใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงของจริงเลยนะครับ นี่ครับประตูปิดนิ่มนะครับผม เดี๋ยวคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะ อ่าราคานี้เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม เป็นตัวปีหนึ่ง อ่าสองห้าสี่ศูนย์นะครับหรือปีเก้าเจ็ดนะครับคันนี้นะ อ่าเป็นเครื่องสองพันแปดนะครับเครื่อง สาม แอล นะครับผมเครื่องเดิมโรงงาน อืม ดูน้ำยาแอร์หยดนะครับนี่น้ำยาแอร์หยดนะ กันชนหน้าหลังครบสวยๆเลยนะครับ ตรงรุ่นตรงยุคนะครับสีสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับผม นี่ ดูครับผม สวยมากกระจกเดิมโตโยต้าทุกบานเหมือนกันหมดนะครับนี่ โตโยต้าเหมือนกันหมดนะครับผม นะครับ เสียงเพราะนะครับเนี่ยฟังเสียง อ่าถ้าอยากได้ของถูกก็ห้าหมื่นเก้าอยากได้ของดี ไม่ต้องเอาไปเก็บอะไรเยอะก็นี่เลยครับจบจบสิบหกเก้า สภาพนี้รับรอง หาไม่ได้แล้วนะครับ รถยี่สิบกว่าปีนะครับ ปีสี่สิบก็ ยี่สิบแปดปีนะครับสภาพนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆ คุ้มนะครับ นะครับยาง มิชลินทั้งสี่เส้นนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวไป อีกคันหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวดับคันนี้ก่อน อ่าคันนี้เป็นปีสองพันสี่ เครื่อง ห้า แอล นะครับผมเครื่องเกียร์ เดิมโรงงานนะครับผม ไม่เคยเปลี่ยนสีไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับคันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่เป็นเบาะสามแถวนะครับผมเป็นหลังคาเตี้ย อ่าตัวนี้เป็นไฮเอทหลังคาเตี้ยนะครับ รถตู้ถ้าเป็นหลังคาเตี้ยเรียก Toyota Hiace แต่ถ้าเป็นหลังคาสูงเรียกคอมมูเตอร์นะครับผม อ่ารหัสตัวถังจะไม่เหมือนกันนะครับผม นี้เบาะสามแถวนะครับผม เบาะสามแถวสตาร์ทเครื่องยนต์เลย คันนี้แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็น เดิมๆนะครับคันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้พร้อมโอนให้ด้วยนะครับผม ใครเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับลองพิจารณาดู ถ้าจะจะดูแบบคันต่อคันก็โทรมาขอเบอร์ขอไลน์วิดีโอคอลดูได้นะครับคันนี้เพิ่งมาใหม่นะ นี่ครับแอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นหน้าหลังเกียร์ดีนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกติ พวงมาลัย power ใช้งานได้ปกติไม่หอนไม่ดังนะครับผม เปิดฝาท้ายหน่อย อ่า บานสไลด์ก็ปิดนิ่มดีนะครับผมคันนี้ คันนี้ก็ช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม นะครับ ไฟหน้านะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันนะครับคันนี้ บานหน้าเต็มนะครับภาษีไม่ขาดนะภาษีหกเก้านะครับคันนี้ อ่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับเครื่องเงียบนะ จดทะเบียนปีสองพันสี่นะครับปีสองห้าสี่เจ็ดนะครับผม ไฟหน้าเราขัดให้ใหม่นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับผม นี่ โดยรวมสวยนะครับผมสีสันเต็มนะครับคันนี้ ยางดีทั้งสี่เส้นนะ อ่าอันนี้เป็นยางแม็กซีฟนะครับยางดีทั้งสี่เส้น กระจกสวยไม่มีแตกสักบานนะครับ นี่ นะครับ ไฟตรงไฟท้ายสวยติดครบหมดนะครับผม อ่าคันนี้เล่มเอกสารก็ครบเหมือนกันนะครับ นี่ใครหาไปใช้นะครับ ในภารกิจต่างๆลองพิจารณาดูนะราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสี่ ไปใช้งาน นะครับเบาะ เบาะสวยนะครับเนี่ยเบาะสวย เนี่ย เบาะสามแถวไม่ขาดนะครับผม หลังคาสวยไม่มีขาดนะ นี่หลังคาสวยไม่มีขาดนะครับผม นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับขับทางไกลได้สบายสบายนะครับผม เบาะคนขับมีขาดนิดนึงนะอ่าแจ้งก่อน มีขาดนิดนึงนะครับผม ช่ององค์ช่องแอร์สวยนะครับที่เก็บของอะไรล็อกได้ปกตินะครับผม นี่ครับซอกเซิร์กสวยนะครับผมแผงประตูสวยนะครับ พวงมาลัยเดิมๆนะครับนี่พวงมาลัยเดิมๆ อ่าครับหน้าปัดเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับผม เลขตัวถังนะครับรหัสนะครับหนึ่งเจ็ดสองนะครับผม เพราะมันเป็นปีสองพันสี่นะครับอ่า ตัวนี้ปีสองพันสี่นะครับรหัสหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ถ้าเป็นหลังคาสูงจะเป็นหนึ่งแปดสี่นะครับ เครื่องนะครับเครื่องเงียบนะครับ เครื่องสมบูรณ์นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม ขับทางไกลได้ปกตินะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับผม อ่า ถ้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวนะอ่า อ่าดูแผงประตู สวยๆนะครับผม อืม อ่ารีวิวประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมรายละเอียดคร่าวๆของรถแต่ละคันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวสรุปนะครับ คันนี้หลังคาเตี้ยปีสองพันสี่เครื่อง ห้า แอล เครื่องดีเซลนะครับผมเครื่องเดิมโรงงาน ไม่เคยเปลี่ยนสีไม่เคยเปลี่ยนเครื่องติดฟิล์มให้ใหม่นะครับผม รถขับใช้งานได้ปกติ ขับทางไกลได้ปกตินะครับผมราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมหลังคาเตี้ย ไฮเอทนะครับผม พร้อมโอนนะครับราคานี้พร้อมโอน อ่าคันนางฟ้าปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับเครื่อง สองพันแปด เครื่องเดิม รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยนางฟ้านะครับผม สภาพนี้นานๆจะเจอสักครั้งนะครับราคา หนึ่ แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนต่อภาษีต่อพรบให้ใหม่นะครับคันนี้นะ อ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมคันนี้เดี๋ยวดูแลให้นะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อ่าดูความสวยนะอ่านี่ ส่วนคันนี้นะครับตามสภาพ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นหลังคาสูง สีสันก็ตามนี้เลยนะครับผม คันนี้เปลี่ยนเครื่องลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีเบาะเผื่อใครเอาไปใช้ ทำรถฟู้ดทรัคหรือรถกาแฟนะครับผมรถ camper van ก็แล้วแต่ สะดวกเลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ สอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับผม ถ้ามาไม่ถูกก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านนะครับเจอร้านเราแน่นอนนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองนะครับพิมพ์เข้า Google เจอแน่นอนครับผม อ่าเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งโทษที ส่วนคันนี้ลูกค้ามัดจำแล้วนะครับคันนี้ คันนี้ลูกค้ามัดจำแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าที่ อำเภอชุมแพนะครับคันนี้เป็นเครื่อง ห้า แอล หลังคาสูงนะครับ แล้วก็ฝากคันนี้อีกคันนะครับคันนี้เป็น แกนวากอนนะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับจดทะเบียนปี สองพัน นะครับคันนี้ เบาะสามแถวเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับภาษีหกเก้านะครับผม อ่าคันนี้ เครื่อง เอ่อ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ หรือ สองจุดสอง อ่าผิดพลาดต้องขออภัยแต่เป็นเครื่องเดิมนะครับเป็นเบาะ เอ่อ custom เป็นคอยสปริงนะครับคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย อ่าคันนี้ก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับ นี่ครับผม เบาะสามแถวสวยๆนะครับอันนี้เป็นคอยสปริงนะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ เปิดท้ายได้ไหมอ่าลองดู รถเดิมนะครับบอดี้เดิมบางสวยนะครับกระจกหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำหน้าหลังกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ อ๋ออ่ะโอเคไม่เป็นไร นี่ครับผม นี่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับร่องรอย อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาได้นะครับผมขอเบอร์ แลกไลน์ได้นะครับนี่ครับ super custom นะครับเป็นช่วงยาวนะตัวนี้เป็นช่วงยาว รถขับขี่ดีเลยนะครับช่วงล่างนิ่มมากนะครับคันนี้ นะครับไฟตรงไฟท้ายสวยนะ อ่ะรีวิวได้สี่คันเลย โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ใครมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นนะครับผม ขอบคุณทุกการ กดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผมชอบแล้วทักรักและโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้าน สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ